สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทากะครับ
เอจังค่ะ
Omiyage JAPAN
ให้ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
ครับ
คลิปวันนี้นะคะเป็นคลิป
ครับ
เกี่ยวกับข้าวต้มปีใหม่ของญี่ปุ่นนะคะ เออยากจะแนะนำ
ครับ อืม
ว่า
อืม
คนญี่ปุ่นกินข้าวต้มอะไรช่วงปีใหม่นะคะโดยเฉพาะวันนี้วันที่
ใช่ใช่
7 มกราคมนะ
อืมอืมอืม
แต่ก่อนที่เราจะไปทำข้าวต้มที่บ้านกันนะคะตอนนี้เอ
ครับ
ก็ออกมาซื้อกับข้าวแล้วเออะ
อืม อืม
ไป Uber มาใช่ไหมทากาเมื่อวานอะ
อืมครับ ありがとう
<laughs> แล้วเออะก็ผ่านร้านชาไข่มุกนะคะร้านนี้
はいครับ
ทุกคนเอได้ออเดอร์ที่ 7 แล้วนะคะ พอดีเอปั่นจักรยานมาทางกลับบ้าน แล้วก็แบบทางผ่านเรียกพอดี1 นาที โชคดีมากๆเลยค่ะ ไปเข้าไปกัน เป็นร้านชานมこんにちはให้ F 4 Q 1 C ございますますโอ้ยทุกคนชานมไข่มุกค่ะ แล้วก็ อุ่นๆนะ แบบน่ากินมาก
เนี่ยแล้วเออ่ะก็บอกว่า
อืมอืม
ไปเล่าให้ทากะฟังนะคะว่าเออ่ะอยากกิน
อืม อืม
ทากะมันน่าอร่อยมากเลย แล้วก็
อืมอืม
ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมานะเอแบบ
อืม
กินชาไข่มุกไม่ถึง2แก้วอ่ะทากะคือที่ญี่ปุ่นแบบไม่ค่อยได้กินชาไข่มุกแต่ว่าร้านนี้เอสนใจอ่ะทากะ
<laughs> ขอโทษครับ อืม อ๋อ แบบร้านไต้หวันเปล่า
โอ้น่าเป็นร้านไต้หวันค่ะทุกคนก็เลยตอนนี้นะคะเรากำลังจะขับรถ
จีนไต้หวันเปล่าอืม อืม อืม
ไปที่ร้านชาไข่มุกนั้นเพื่อจะไปกินชาไข่มุกกันนะคะ
ครับ อาจารย์อยู่ที่ไหนนะ
ฮะ
ต้องหาของเปล่า
ไกลมาก
โอเคครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงร้านชาไข่มุกก็ตอนนี้ก็ให้ดูวิวถนนแบบขับรถแล้วกันนะ แล้วก็เออยากจะเล่าข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด ของประเทศญี่ปุ่นนะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 7 มกราแต่ว่าวันที่ 6 มกราคือวันเมื่อวานเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ ทั้งหมด 6,000
เยอะมาก
เยอะมากตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นเคยเช็ค ผู้ติดเชื้อมาเลยนะคะทุกคน แล้วยิ่งปีใหม่ตอนนี้ค่ะ ใครที่ไปเที่ยว หรือว่าได้ติดเชื้อ เอว่าภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อของญี่ปุ่นน่าจะเพิ่มเป็นถึง 10,000 ได้นะทากะ
อืมแพง
ทากะคิดไหม
คิดว่าแพง อืม
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ไทยก็ไม่ดีเหมือนกันนะทากะ
อ่าใช่เหรอ
ผู้ติดเชื้อ
อืม
โควิดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนกัน
อืม
แล้วญี่ปุ่นจะมีวัคซีนให้เมื่อไหร่อะทากะ
เขาบอกว่าลองให้คงเกหรือว่าหมอ กุมปามีนาแต่ว่ายังไม่แน่ใจ ยังไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉีดแล้วโอเคไหมอย่างเงี้ยเหรอ
อืมประเทศญี่ปุ่นขี้ระวังมากใช่ไหม ก็เลย ไม่ให้ง่ายง่าย เอจัง
ครับ
ช่วงโคโรนาเป็นพนักงานอูบะเป็นยังไงบ้างนะ
ก็อยากจะบอกว่าที่ร้านอาหารหรือว่าที่ถนนทั่วไปคือคนเยอะปกติมากเลยนะ
อืม
เออใช่ก็ร้านอาหารก็เป็นเทคเอาท์เยอะขึ้น
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีคนไปทานที่ร้านนะคะ
อืม
แล้วก็ที่คารามาจิหรือที่เพื่อนๆเห็นในคลิปอะทะ
ครับ
ก็คือคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ นายกรัฐมนตรีชื่อว่าอะไรนะ
สุกะ
ค่ะ
อืม
ก็พรุ่งนี้จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
อืมอืม
ที่คันโตค่ะ
สี่จังหวัดนะ
มีอะไร
เอจังเมื่อวานมาที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ไกลมากจัง
เนี่ยทุกคน
โอ้
จำได้ไหมเอมาร้านนี้แล้วเอก็บอกว่านี่ไงมี Uber มารับด้วยอ่ะ
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยเข้ามาจริงด้วยใช่
เออเราก็แบบอยากกินแต่เมื่อวานไม่มีคนเลยนี่ไงไม่มีคนค่ะ
เข้าไปไหม
อืม
ちょっとメニュー見てもいいですか？
เออ เมื่อวานน่าจะเป็นร้อนอ่ะวันก่อนอะค่ะเพราะว่าร้อนฉุบเลย
อ่ะใช่เหรอ
ใช่ค่ะเออเฮ้ยเอเอาอันนี้ดีกว่า
อูลง タピオカอันนี้ดีกว่าจ้ะ
กี่แคลอรี่เนี่ย
อ่ะแต่ว่าเขาเขียนว่าน้ำตาลดำนะ
อืม
ได้ไหม
เอียว
ด้วยอ่ะไอ้จ้ะ
เออเอา M พอนะ
อูหลงタピオカกับจัสมินก็มีจัสมินタピオカミルクティーก็มี
จัสมินไม่เอา
ไม่เอาすいません。じゃあ、ウーロンタピオカミルクティーと、ジャスミンタピオカミルクティー。
アイスとホットがありますけど、
あ、冷たいので。
冷たいで。サイズは3種類がありますけど。
えっと、どれする？
มินิก็เล็กไปไหม
เล็กไปเล็กไป
M
M じゃあ2つで。外で持っていきます。
มาแก้วละ540อันนี้ไซส์ M แล้วนะคะ
80นะ
ก็คือ2แก้ว1,080เยนถ้ากะเลี้ยงเหรอ
เรียงเรียง
เย้ยทุกคน
はい、ありがとうございます。
1,000เยนนี่ต้องปั่น3ออเดอร์เลยนะ
เพราะว่าไอ้จางทำอุบะเก่งมาก
อาริกาโตทากาเลี้ยงชาไข่มุกอะ
ถ้าเขาหรอก โอ้見てこれ。ได้แล้วครับสองชนิดโอ้ไซส์พอดีいただきます。すごいすごい。見てさสำหรับอุบะด้วย
ตอนที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็มี Uber มา2คนนะคะ
ใช่ใช่อ่ะท่องคนในจ้ะอืมจ้ะ อืม อืม โอ้จริงด้วยสุดยอดสวยน้ำนะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ว่าทาปิโอคาเป็นหวานหอมด้วย น่าจะฉันประทับใจ อืม อืม ทาปิโอคาเป็น black sugar น้ำตาล ทาปิโอคานี่อร่อยมาก
อาชิมของไอ้จังให้หน่อย
อืมขอบคุณครับ น่าจะสำหรับเบจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ถ้ากับพอดี โอ้โห หอมอูหลงมาก อืม อร่อย
ทากา
ครับ
จากร้านชานมไข่มุกอะถนนนี้เอจังปั่นไปกลับบ้านไปไซอินนะทากา
เยี่ยมมาก
ไกลไหม
ไกลมากเลยจ้ะ
ไกลมาก
อืม
โอ้ยทุกคนนึกออกเลยอ่ะหนาวมากทากา
อืม อืม
เออ
เอ๊ะじゃあ美味しかったかน้ำไข่มุก
อร่อยนะทุกคน
อืม
เอชอบนะคะ มันสำหรับคนไทยคือไม่หวานเลยอะค่ะ
อืม
ไม่หวานแต่ว่าเม็ดไข่มุกอะหวาน มันเป็น
หอมนะอืม
หอมหอมแบบ black sugar คือน้ำตาลดำนะคะ
อืม
อร่อยดี
ครับ
มีสถานการณ์ฉุกเฉิน
อืม
ได้แก่จังหวัดอะไรบ้างครับ
โตเกียวชิบะ คานากาวะ ไซตามะครับ
<laughs> 4จังหวัดนี้นะคะได้ ประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ว่าสถานการณ์ฉุกเฉินของญี่ปุ่นน่ะ
อืม
ก็หมายความว่า
อืม
แค่ขอความร่วมมือนะคะญี่ปุ่นไม่มีกฎหมายบังคับ
อืม
ไม่มีใครบังคับ
ครับ ครับ
นอกจากตัวเราเองจะบังคับตัวเองอะค่ะ
อืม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 
คือบอกว่าห้ามออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีธุระหรือจะออกก็ออกได้นะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นนะ 90% ก็เชื่อฟังดีนะคะ ก็ทุกคนระวังตัวเองอย่างพ่อแม่ทากะเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ใช่ใช่ใช่
เชื่อฟัง มากๆ แล้วก็ระวังตัวเองดูแลตัวเองนะพ่อแม่ทากะจะไม่ออกไปเลย
ใช่ลูกลูก ใช่ลูกใส่หน้ากากตลอด
อยู่ในบ้านพ่อแม่ทากะก็กลัวแบบ
ใช่
ได้รับเชื้อจากเอทากะน้องชาย พ่อแม่ก็ บอกว่าใส่หน้ากากอยู่ในบ้านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม
แล้วแต่นะว่าใครจะดูแลตัวเองในรูปแบบไหน
อืม
ส่วนเอกับทากะก็อย่างเอไปทำ Uber นะคะ เอต้องจับประตูอะทากะ
ครับ
จับประตูจับของจับถุงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่อ่ะ
พอส่งของเสร็จเอจะมีสเปรย์ฉีดอะทากะ
อืมอืมอืม
ก็จะแบบถอดถุงมือนั้น แล้วก็ฉีดฉีดฉีดแล้วก็ฉีดถุงมือด้วยฉีดฉีดฉีดไปเล้ยอะค่ะ
โอ เก่งมากอืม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 
ก็ คือถ้าเอเป็นเอก็ให้ทากะ หรือทากะเป็นทากะก็ให้เออะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีไงตอนนี้นะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ทั้งที่ญี่ปุ่นขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะ
ครับไอ้จังไอ้จังต้องลบต้องลบข้างหลัง
นะตอนนี้นี่น้อมน้ำน้ำน้ำ
ข้างหลังรถไฟบ้านไอ้จัง ลบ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 
ฮะ
รถไฟบ้าง
ลบลบ
เออลบลบลบหยุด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 
อย่าไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไปหยุด เออเราไปเร็ว แบบนี้ครับ
ที่ไทยก็เหมือนกัน
ที่ไทยก็ขาวแดงไหม
ขาวแดงเหมือนกัน
เหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับบ้านนะคะ ไปทำข้าวต้มกัน เดี๋ยวไปทำข้าวต้มที่บ้านกันนะคะ
หิวแล้วหิวแล้ว
โอเค
ถึงเวลาอาหารแล้วครับ เมนูของวันนี้ ชื่อ七草粥ครับ 七草ก็คือผักเจ็ดชนิด
โอ้โห
これが七草だよなと。นี่ครับมีเจ็ดชนิด
วันที่ 7 มกราคม วันแห่งข้าวต้มสมุนไพร 7 อย่าง เพราะเชื่อกันว่าการทำข้าวต้มสมุนไพรที่มีสรรพคุณเป็นยา ช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ในหน้าหนาว และยังเป็นอาหารเบาๆที่ดีต่อกระเพาะ หลังจากที่สังสรรค์มานานหลายวันอีกด้วยค่ะ
はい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 
เอจังอยู่ญี่ปุ่นมา 6 ปีค่ะเอจังก็กินครั้งแรกนะคะ
七草
ใช่
ใช่เหรอจริงด้วยจริงด้วยถ้าไม่คิดเอจังนะเมื่อวานทำซุปเร็วครับพี่หลังจิมนะありがとうございます
ตอนนี้ที่ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ-1 องศานะอยากให้ทุกคนดูจังค่ะไม่ใช่-1ทากะ
ฮะ
-5
ちょっと待って
ทุกคนคืออาทิตย์นี้จะหนาวมากนะคะ แล้วก็คือเอกับทากะอูเบอร์กลางคืนไม่ได้อ่ะ-5คือแบบ หนาว
ใส่เร็วใส่เร็ว
อันนี้เหมือนหัวไชเท้าเลย
อืมเล็กๆหัวไชเท้าเล็กๆใช่
นะคะสมุนไพรเนาะสมุนไพรญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ แค่นี้พอ
แค่ลวกนะลวกพอได้ก็เอาขึ้นเลยค่ะ7 ชนิด
จริงๆไม่ใช่7ชนิดก็ไม่รู้นะ これでなこれをなほらこううんจริงด้วยไม่มา
ปีใหม่ทากากินเยอะไหม
ปีใหม่
1 อาทิตย์ที่ผ่านมาปีใหม่
กินเยอะ
กินเยอะเหรอคะ ผู้ช่วยคุณพ่อ
ล้างน้ำก่อนนะ
น้ำเย็น
น้ำเย็นมาก
น้ำเย็น-5 องศา เย็นไหม
เย็นแต่ตกใจที่สุดว่าแค่นี้ はい
เล็กอีกไหม
เล็กอืม大丈夫よ。โอเคはい。ต้มอีกไหมแข็งเนี่ยจ้ะยาก โอ้นุ่มแล้วไอ้จัง ว้าว นุ่มแล้วไอ้จัง เออสวยมาก
หอมนะ
หอมไหม
หอม
โอ้หอมไหมหอมไหมหอมมากเลยจ้ะ
หอมหอมค่ะทุกคน รสหอม
อาจารย์最後危ない危ない危ない
ลูกค้าค่ะ
最後
ลูกค้า ลูกค้ารอข้าวต้มรอ
ข้าวต้มข้าวต้ม最後
วันนี้เอกับทากะอยากสะดวกนะคะ ก็เลยซื้อเป็นข้าวต้มสำเร็จรูปแบบถุงมาเลยนะ2ถุง
เยี่ยมมาก
ตอนนี้กำลังทำให้ข้าวต้มร้อนนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเย็นนัตโตะด้วยนะคะ วันนี้อาหารของนัตโตะจังก็จะเป็น นัตโตะกับปลาคาซึโอะแล้วก็อาหารเม็ดนะ ปกตินัตโตะจะกินอาหารประมาณ 50 กรัมนะคะ แล้วก็มีท็อปปิ้งให้ทุกวัน
นัตโตะ kiss kiss kiss
อ๋อ kiss kiss <laughs> yes
よし
นะคะ ให้นัตโตะกินข้าวอาหารเย็นของทากะ
โอ้โห
โอคายุ
อ่ะยุ ほらほら
ไม่ผสมหรอทากะหั่นผักยาวจังเลยอะค่ะ
うんごめんなさい
ติดคอนะ
<laughs>
ติดคอแน่เลย
ไม่สวยมากจังほらこれでな
เราไม่ต้องผสมหรอ
うんผสมตอนกินนะนี่ครับนี่ครับนี่
ซอยซอสวะไม่เอา
อืมใส่นี่หน่อยก็ได้
กินข้าวกันค่ะ
できたできたできた
ให้
いただきます
ให้โดโซ
ได้แล้วครับ
ครับ
よしกินอะไรก่อน กินสลัดก่อนนะ
อืม
うんおいしいおいしいなとうんおいしいอันนี้เอจังเจนจืใช่ไหม
อืม
よしหัวไชเท้าก่อนうんおいしいโอ้อร่อยมากうんあったかいแต่สวยมากเลยผสมก่อนนะ
คิดว่าจืดเลย
เออ
ก็เลยให้ท้องเบาไงก็เลยกินจืด
อ่า
ใช่ไหมคะ
ก็ยาใส่ซอยสดใช่ไหม
จ้ะ
โอเค เจนี่เลยนี่เลยสวยมากเลย
มันไม่ใช่อาหารสุนัขลูกน้องจะกินอะไร
これはね多分ハーブ1分やろ七草っていただきます
ครับ
あ、美味しい。
うん。
คือเค็มอะไรไม่มี
อ๋อ
เค็มหวานไม่มีแต่ว่าหอมจ้ะ
อืม
อืมทุกคนอร่อยนะอร่อย
อืม
น่าจะกินได้ไม่มีเครื่องปรุงรส
อ๋อ
ถ้าใครอยากให้เอชิมคำหนึ่งก่อนนะคะ ตอนนี้ไหนเอขอลองชิมหน่อยนะทุกคน
はい、どうぞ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 。ไม่เคยลองแล้ว มีรสไหม
เอาความจริงนะ จืด
อืมเอ้าโอ้ยชิだろ
<laughs> อืม
หอมจังหอมผักจัง
คือผักมันก็เป็นสมุนไพรอะค่ะก็ผักอะค่ะทุกคน
อืม
แล้วก็ข้าวต้มไม่มีรสอะไรเลยนะคะ จืด
บอกได้ว่าถ้ากินไม่กินทุกวันก็ไม่อ้วน
ๆ ใช่ใช่ถ้ากินอันนี้ทุกวันไม่อ้วนเลยนะเนี่ย
อืม
พักท้องค่ะ เป็นการพักท้อง
อืมถ้ากับกินแบบนี้ทุกวันดีกว่า
แล้วก็ครับ ผักสมุนไพร7ชนิดอันเนี้ย
はいอืม
มีตลอดปีไหมอะ
อืมจริงๆมีค่ะ มีแต่ว่า
อ๋อ
สะสมเจ็ดชนิดเป็นผัก ขายแค่ช่วงนี้ใช่
ในแพ็ค อ๋อ
อืมแต่จริงๆมีนะ
อ๋อ
ตลอดไม่เคยได้ โอเคนะทุกคน ถ้าไก่จังหวังว่าปีนี้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขด้วยครับ โอเคนะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม
ถ้ากลับปีนี้ช่วยพูดให้ถูกว่ากดไม่ใช่กดกด เอาใหม่สิคะ
กด กด
กด เอ้ยถูกแล้ว ปีนี้ถ้ากระ
กดติดตาม
อ่ะ
กด
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะคัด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 อ่ะ
ถูกใจ
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืม
กด <coughs> กดถูกใจ กดติดตาม
ถูกแล้วนะคะเก่งมากเลย
ให้ Omiyage JAPAN ด้วยครับ
โอเค
สำหรับวันนี้ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีสวยๆ
บ สวัสดีครับ
โอ้ยงาม นั่นจังสวัสดีนุยนั่นจังจังนุย
สวัสดีครับ